เรื่องราวของกลุ่มนักโจรกรรมระดับเทพที่ปล้นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แล้วหลังจากการปล้นครั้งล่าสุด หนึ่งในสมาชิกก็ได้หักหลังทุกคน และยังทำให้หนึ่งในสมาชิกเก่าแก่เสียชีวิตอีกด้วย งานเนี้ยพวกที่เหลือจึงพยายามไล่ล่าคนที่หักหลังพวกเขาเพื่อปล้นสมบัติกลับคืน และแก้แค้นให้กับพวกเขาอีกด้วย งานนี้เรียกว่าโจรปล้นโจร การวางแผนปล้นและการป้องกันการปล้นของทั้งสองฝ่ายนั้นทันกันแบบสุดๆ เพราะเคยเป็นแก๊งเดียวกันมาก่อน แต่สุดท้ายมันจะออกมาเป็นแบบไหน เรามาดูเนื้อหาของหนังเรื่อง The Italian Job ปี สองพันสาม กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ชายชราคนหนึ่งที่ชื่อว่า จอห์น ซึ่งจอห์นเป็นหัวหน้าแก๊งโจรกรรม โดยเขากำลังคุยโทรศัพท์กับลูกสาวที่ชื่อว่าสเตลล่า ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มห่างเหินกันในช่วงหลัง แล้วสเตลล่าก็ถามจอห์นว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมาที่บ้านสักที และจอห์นก็ได้รับปากกับสเตลล่าว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้พ่อจะกลับมาหาลูกนะ โดยในระหว่างนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาจอห์น เขาชื่อว่าชาลี แล้วที่ชาลีมาหาจอห์นก็เพราะว่าพวกเขาจะมาวางแผนปล้นทอง ซึ่งเราก็พบว่าจอห์นนั้นน่ะเป็นหัวหน้าแก๊งโจรกรรมระดับพระกาฬครับ ซึ่งภารกิจใหม่ของแก๊งเขานั้นก็คือ ทองที่มีมูลค่าสูงถึง สามสิบห้า ล้านเหรียญ และในคราวนี้ครับ คนที่วางแผนการโจรกรรมทั้งหมดก็คือชาลี โดยชาลีอ่ะเหมือนจะเป็นมือขวาของจอห์น และจะเป็นคนที่รับไม้ต่อจากจอห์นแล้วหลังจากที่เขาเกษียณไป โดยที่ชาลีมีเพื่อนร่วมทีมเป็นแก๊งโจรกรรมระดับหัวกะทิ เช่นไลน์ซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีสุดยอดนักขับรถซิ่ง ชื่อร็อบ ส่วนคนที่สามชื่อว่าสตีฟ และคนสุดท้ายคือเลฟเอียเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิด โดยภารกิจในครั้งนี้ พวกเขาจะร่วมทำการปล้นที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลีครับ ซึ่งเป็นเมืองที่บ้านส่วนใหญ่จะอยู่เหนือคลอง ซึ่งคลองในเมืองนี้จะเชื่อมต่อหากันทั้งหมด โดยชาลีจะเริ่มต้นแผนการโดยการเจาะเข้าไปในระบบผังเมืองครับ ก่อนปลดล็อกระบบรักษาความปลอดภัยของทุกบ้านในละแวกที่จะทำการปล้น และพวกเขาก็ขับเรือไปยังบ้านของเป้าหมาย โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของมหาเศรษฐี ซึ่งเก็บทองเอาไว้ในตู้เซฟ ซึ่งตู้เซฟเพียงอย่างเดียวนั้นน่ะก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของทองได้ครับ เขาก็เลยจ้างการ์ดมาคุ้มครองตู้เซฟมากถึง สามสิบ คน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทองมันจะปลอดภัยจริงๆ ทำให้ชาลีต้องให้สตีฟเข้าไปอยู่ใต้บ้านของเศรษฐีครับ แล้วก็วางระเบิดตรงจุดที่มีตู้เซฟ ส่วนชาลีกับจอร์จพวกเขาทั้งสองคนได้ขับเรือเข้าไปซ่อนอยู่ใต้บ้านครับ จากนั้นชาลีก็ได้ให้สัญญาณให้เลฟเอียมือระเบิดกดระเบิดทำให้ตู้เซฟหล่นลงไปยังด้านล่างที่พวกเขาอยู่ เมื่อเกิดระเบิดขึ้นครับทำให้ตู้เซฟหล่นลงมาด้านล่าง แล้วชาลีก็ได้สร้างแผนลวงการ์ดของมหาเศรษฐี เขาได้ให้ร็อบขับเรือออกไปทำให้การ์ดของเศรษฐีคิดว่าร็อบนั้นน่ะเป็นคนขโมยตู้เซฟออกไป พวกมันเลยได้ขับเรือไล่ล่าเขาครับ แต่ความเป็นจริงแล้วตู้เซฟได้หล่นลงไปอยู่ในน้ำซึ่งในตู้เซฟใต้น้ำนั้นน่ะ ชาลีและจอร์จได้ใส่ชุดประดาน้ำรออยู่แล้ว เมื่อตู้เซฟหล่นลงมา พวกเขาก็ทำการเปิดตู้เซฟ ซึ่งจอห์นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลดล็อกตู้เซฟ และเมื่อจอห์นได้ปลดล็อกตู้เซฟได้แล้ว ชาลีและลูกน้องของเขาก็ได้เคลื่อนย้ายทองในตู้เซฟใส่ไปในเรือลำเล็ก และขับเรือหนีออกไป ซึ่งแผนการโจรกรรมทองมูลค่า สามสิบ ล้านบาทของเขาก็ผ่านไปได้ด้วยดี และหลังจากภารกิจเสร็จสิ้น ทั้งทีมก็ได้ไปฉลองกันที่เทือกเขาแห่งหนึ่ง ทุกคนได้ฉลองกันอย่างสนุกสนาน แต่ก็มีคนหนึ่งที่ดูท่าทีแปลกไป คนนั้นก็คือสตีฟ เขาดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นัก ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเรื่องในใจอะไรบางอย่าง และระหว่างนั้นน่ะจอห์นได้พาชาลีเดินออกไปยังด้านนอก เขาพูดกับชาลีเหมือนกับพ่อสอนลูกว่า บนโลกนี้มีโจรอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือโจรที่พยายามปล้นทุกอย่างที่เขาอยากได้ แล้วนำเงินมาใช้เติมเต็มความสุขที่เขานั้นขาดไป ส่วนโจรประเภทที่สองเขาปล้นให้มีชื่อเสียงเท่านั้น และจอห์นก็ได้สั่งสอนชาลีว่า ชีวิตฉันน่ะก็เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น ฉันอยากให้นายได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในการหาใครสักคนหนึ่งจับมือเธอไว้ให้แน่น และดูแลเธอให้ดี ฉันไม่อยากให้นายนั้นน่ะต้องเป็นเหมือนฉัน ซึ่งชาลีก็รับฟังแต่โดยดี เพราะว่าจอห์นนั้นเปรียบเสมือนพ่อของเขาอีกคนหนึ่ง และในระหว่างนั้นครับ สตีฟก็ได้เรียกให้ทุกคนนั้นมาขึ้นรถ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาหนีออกไปนอกประเทศแล้ว และระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอกับรถตู้ขับมากลางถนนทำให้รถของพวกเขานั้นต้องชะลอแล้วก็จอดลง แล้วสถานการณ์ก็ดูท่าจะไม่ค่อยดี แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โดยสตีฟก็ได้หักหลังทุกคน เขาได้ชักปืนออกมาจี้ที่หัวของร็อบ แล้วก็สั่งให้ทุกคนลงจากรถ จากนั้นคนที่อยู่บนรถตู้ก็ลงมาจากรถ และบังคับให้พวกเขาอ่ะมอบทองที่มีให้กับพวกมัน โดยในตอนนั้นจอห์นได้บอกกับสตีฟว่านายซ่อนทองพวกนี้ไม่พ้นมือพวกเราหรอก เพราะว่ายังไงพวกเราก็จะไปตามเอาทองคืนมาอยู่แล้ว สตีฟก็ได้บอกว่าอย่างนั้นหรือจอห์น จากนั้นสตีฟก็ใช้ปืนยิงไปที่จอห์นทันที ส่วนร็อบก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยการตัดสินใจขับรถพุ่งชนขอบสะพานทำให้ทุกคนนั้นน่ะตกลงไปในน้ำซึ่งมันเป็นธารน้ำแข็ง ส่วนสตีฟเมื่อมันไม่สามารถเก็บทุกคนบนพื้นดินได้ มันก็ใช้ปืนยิงไปในน้ำในจุดที่พวกเขานั้นน่ะตกลงไป เพื่อทำให้พวกเขาทุกคนนั้นตาย แต่โชคก็ยังเป็นของแก๊งโจรกรรม พวกเขามีถังออกซิเจนที่เอามาจากการปล้นครั้งที่แล้วติดมาด้วยทำให้พวกเขานั้นน่ะรอดตาย และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาลีเสียใจเป็นอย่างมากที่จอห์นต้องตายไป เพราะจอห์นนั้นน่ะเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งของเขา ซึ่งเป็นคนสอนวิชาให้เขาต่างๆนานาหนึ่งปีต่อมาหลังจากนั้น เราก็พบว่าสเตลล่าลูกสาวของจอห์นนั้น กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการปลดล็อกตู้เซฟเหมือนกับพ่อของเธอ โดยในตอนนี้เธอทำงานร่วมกับกรมตำรวจในการช่วยตำรวจปลดล็อกตู้เซฟที่ยากต่อการไข โดยสเตลล่ามีลักษณะโดดเด่นออกมาจากคนอื่นนั่นก็คือรถของเธอ เพราะว่าเธอนั้นได้ขับรถมินิคูเปอร์คู่ใจของเธอไปไหนมาไหนตลอดเวลาครับ และนอกเหนือจากการขายตู้เซฟให้กับหน่วยงานของรัฐแล้ว เธอก็ยังทำงานอยู่ที่ร้านกุญแจแห่งหนึ่ง และเมื่อเธอเข้ามาในร้านก็พบว่าชาลีก็ได้มารอเธออยู่ที่ร้านอยู่แล้ว และสเตลล่าก็โกรธชาลีอยู่ที่ปล่อยให้พ่อของเธอตายไปต่อหน้าต่อตา และชาลีก็บอกกับสเตลล่าว่า ตอนนี้เราเจอตัวเขาแล้ว ทองพวกนั้นมันมีสัญลักษณ์อยู่บนก้อนทอง และก็มีชายคนหนึ่งรับซื้อทองพวกนี้ไว้ แล้วชาลีก็ได้เอารูปสตีฟให้เธอดูและบอกว่า ตอนนี้สตีฟนั้นน่ะเปลี่ยนนามสกุล สเตลล่าได้ถามกับชาลีว่า แล้วคุณมาบอกกับฉันทำไม ชาลีจึงบอกว่าดูเหมือนว่าสตีฟกำลังสั่งตู้เซฟรุ่นใหม่ และชาลีก็ได้พูดต่อไปว่า ถ้าของที่สตีฟจะนำไปเก็บมันไม่ได้สำคัญ มันคงไม่สั่งตู้เซฟที่ดีขนาดนั้นไปเก็บหรอก แล้วที่ชาลีพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า เขาต้องการให้สเตลล่ามาเป็นหนึ่งในทีมโจรกรรม และอยากให้เธอช่วยขายตู้เซฟให้ และสเตลล่าก็ได้บอกกับชาลีว่า แล้วยังไง ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องตู้เซฟ ไม่ใช่โจร แล้วก็อีกอย่างนะ ฉันทำใจได้แล้ว เรื่องที่พ่อของฉันเสียไปเมื่อปีก่อน และเธอก็ไม่อยากให้ชาลีมายุ่งวุ่นวายกับเธออีกต่อไป เพราะเธอกำลังจะลืมเรื่องในอดีต และก้าวไปเจอกับสิ่งใหม่ๆแล้ว แต่แม้ว่าเธอจะคิดอย่างนั้น แต่ในคืนนั้นน่ะคำพูดของชาลีก็ยังก้องอยู่ในหัวของสเตลล่า เพราะว่าการที่เธอสูญเสียพ่อไปมันเจ็บปวดเหลือเกิน และในอีกใจหนึ่ง เธอก็อยากแก้แค้นแทนพ่อ สเตลล่าได้เก็บเรื่องนี้ไปคิดจนในที่สุด เธอก็ยอมแพ้ใจตัวเอง สเตลล่าก็ได้โทรมาหาชาลีแล้วก็บอกว่า ตอนเนี้ยฉันอยากจะเห็นหน้ามัน แล้วฉันก็อยากจะแก้แค้นให้พ่อ ซึ่งเป็นไปตามแผนของชาลี จากนั้นครับ ชาลีก็นัดให้ทุกคนในทีมโจรกรรมมาเจอกันที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง และชาลีก็เป็นคนวางแผนให้ทุกคนในกลุ่ม จะต้องไปชิงทองจากบ้านของสตีฟมาให้ได้ โดยแผนการแรกของชาลีก็คือ การเข้าไปในบ้านของสตีฟ โดยสิ่งแรกที่เขาต้องการนั่นก็คือ เขาต้องการรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างภายในบ้าน โดยเขาได้ให้ไลน์ซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ ต่อเข้าระบบโทรศัพท์ที่มีอยู่ในบ้านของสตีฟ แล้วชาลีก็ได้บอกทุกคนว่า ช่วงเนี้ยสตีฟมันจะออกไปนอกบ้าน ส่วนทางด้านของเลฟเอียเขาก็ได้ไปจับตาอยู่ที่บ้านของสตีฟ ส่วนร็อบก็ได้ไปทดลองขับรถรอบๆเมือง เพื่อหาเส้นทางในการขนทองออกจากบ้านสตีฟให้เร็วที่สุด และเขาก็ได้แจ้งกับทีมว่าทางที่เราจะหนีไปนั้นน่ะ มันมีไฟแดงมากตลอดทั้งเมือง ถ้าเกิดว่าเราติดไฟแดงทุกเส้นทาง มันจะทำให้เราเสียเวลานับชั่วโมง แต่ถ้าหากเราบังคับให้สัญญาณจราจรเป็นเขียวตลอดได้ เราจะสามารถวิ่งรอบเมืองในระยะเวลาแค่ สิบสี่ นาที แต่สเตลล่าก็บอกว่า คุณบังคับให้ไฟเขียวตลอดเส้นทางไม่ได้นะ แม้ว่าการทำให้ไฟจราจรทุกดวงให้เป็นสีเขียวจะดูยากแค่ไหนก็ตาม แต่ในทีมอ่ะมีอัจฉริยะที่ชื่อว่าไลน์ที่สามารถรังสรรค์งานนี้ให้เกิดขึ้นได้ครับ และชาลีก็ได้มาหาสเตลล่าที่บ้าน และเขาก็ได้เห็นว่าตอนนี้สเตลล่ากำลังฝึกฝนการปลดล็อกตู้เซฟอยู่ โดยชาลีมาบอกกับสเตลล่าว่า พรุ่งนี้คุณต้องปลอมเป็นช่าง โดยเข้าไปซ่อมเคเบิลทีวีในบ้านของสตีฟ โดยร็อบได้ใช้ความหล่อและความเจ้าเสน่ห์ของเขาให้เป็นประโยชน์ โดยเขาไปจีบสาวที่ทำงานอยู่ในเคเบิลทีวีเจ้าเดียวกับที่ติดอยู่ที่บ้านของสตีฟ และก็ร่วมหลับนอนกับเธอ จากนั้นน่ะร็อบก็ได้แอบปั๊มลูกกุญแจเอามาให้สเตลล่าได้อย่างง่ายดาย และทางทีมได้แอบเข้าไปในบ้านของสตีฟ และได้ทำการตัดสายเคเบิลทีวีทำให้ทีวีที่บ้านของสตีฟนั้นน่ะไม่สามารถดูได้ จากนั้นชาลีก็ได้โทรไปยกเลิกตารางนัดหมายการซ่อมเคเบิลทีวีที่สตีฟได้ติดต่อไว้ และได้บอกกับพนักงานรักษาความปลอดภัยหน้าประตูว่าทางบริษัทเคเบิลทีวีจะเข้าไปซ่อมเร็วกว่ากำหนดหนึ่งชั่วโมง จากนั้นเขาก็ส่งสเตลล่าซึ่งปลอมตัวเป็นช่างซ่อมเคเบิลเข้าไปในบ้านของสตีฟ ซึ่งสเตลล่าก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านเพียงตัวเปล่าๆ สเตลล่าได้ติดกล้องเพื่อจะได้เก็บภาพในบ้านของสตีฟไว้ให้ได้ทั้งหมด แล้วระหว่างที่สเตลล่าขับรถเข้าไปในบ้านของสตีฟ ชาลีและก็เพื่อนๆ ก็ได้ดูภาพผ่านกล้องที่ติดไว้ที่ตัวของสเตลล่า โดยพวกเขาอ่ะได้ยินทั้งหมดว่าสตีฟพูดอะไรบ้าง ส่วนทางด้านสเตลล่าก็ทำทีเป็นช่างซ่อมและทำเป็นเดินไปทั่วทั้งบ้าน จากนั้นเธอก็เดินไปที่กล่องโมเด็มแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะลองรีเซ็ตกล่องทีวีของคุณใหม่ จากนั้นเธอก็บอกให้สตีฟลองเปิดทีวีดู ในจังหวะนั้นน่ะชาลีให้เลฟเอียไปเสียบสัญญาณเคเบิลทีวีที่ถอดไว้ เพื่อให้เห็นว่าสเตลล่านั้นซ่อมทีวีได้สำเร็จ จากนั้นไลน์ก็เอาภาพทั้งหมดจากกล้องของสเตลล่ามาดูว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง แล้วหาทางที่จะขนทองออกมาจากบ้านของสตีฟ ซึ่งไลน์ได้บอกว่าช่องทางภายในบ้านมีระยะห่างเพียงหกฟุตครึ่ง โดยชาลีคิดว่าจะใช้รถมินิคูเปอร์ซึ่งเป็นรถขนาดเล็กในการขนทองออกจากบ้านของสตีฟ โดยใช้รถของสเตลล่าในการทดลอง แล้วสเตลล่าก็เป็นคนขับเอง โดยไลน์ได้จำลองเส้นทางการขับรถพาทองหลบหนี โดยเขาได้นำรูปภาพทั้งหมดมาประมวลผล โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อจำลองสถานการณ์ในการขนทอง และก็พบว่ารถมินิคูเปอร์ซึ่งมีขนาดเล็กสามารถเคลื่อนที่ผ่านซอกซอยต่างๆ และก็คงเหมาะสมในการใช้ขนทองได้ดี และดูเหมือนว่ารถมินิคูเปอร์ของสเตลล่าคันเดียวไม่สามารถขนทองออกมาได้ทั้งหมด พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องหารถมาเพิ่ม แต่จำเป็นต้องเป็นมินิคูเปอร์เพราะว่ารถคันนี้สามารถเข้าออกซอยเล็กๆได้ และจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเอาทองหลบหนี ทั้งกลุ่มเลยต้องหามือดีมาช่วยในการทำเครื่องยนต์ โดยร็อบได้ไปหาเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าเลส โดยให้เลสทำเครื่องยนต์ของมินิคูเปอร์ให้มันแรงขึ้น และหลังจากนั้นทุกคนได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองไลน์ได้พยายามแฮ็กเข้าไปในสัญญาณไฟจราจรเพื่อควบคุมสัญญาณไฟเขียวไฟแดง ชาลีก็พยายามเรียนรู้การต่อระเบิดจากเลฟเอียร์จนในที่สุดไลน์ก็ได้แฮ็กเข้าสัญญาณจราจรได้สำเร็จ และเขาก็ได้โชว์ให้กับชาลีดูว่า โดยไลน์ได้ควบคุมสัญญาณไฟจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ตำรวจต่างก็งงกันไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆสัญญาณไฟก็รวน และทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ ส่วนเลสก็ได้ดัดแปลงรถมินิคูเปอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาพยายามทำให้รถมีน้ำหนักเบาที่สุด ด้วยการนำชิ้นส่วนที่เกินออกจากรถ และก็สามารถรีดประสิทธิภาพของรถออกมาได้อย่างถึงที่สุด และหลังจากนั้นทั้งทีมก็ได้เอารถมินิคูเปอร์ทั้งสามคันไปทดลองขับ โดยการขับผ่านอุโมงค์ส่งน้ำที่พวกเขาจะใช้ขนทองหนี ซึ่งมันก็ได้ผล พวกเขาสามารถทำความเร็วจากรถที่ดัดแปลงมาใหม่ได้เป็นอย่างดี และในตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วกับการโจรกรรม ซึ่งในตอนนั้นสตีฟได้กำลังทยอยเอาทองออกมาขาย แต่คนที่ร้านซื้อทองก็ได้หักหลังเขา โดยนำเรื่องทองไปบอกกับคนอื่น ทำให้สตีฟโมโหมาก เขาจึงได้ฆ่าคนที่รับซื้อทองของเขาไป แต่ว่ากล้องวงจรปิดในร้านได้บันทึกภาพที่สตีฟนั้นฆ่าเจ้าของร้านได้พอดี แล้วในระหว่างนั้นเองก็มีคนเดินเข้ามาในร้าน ทำให้สตีฟนั้นรีบเก็บเงินกับทองออกไปจากร้าน และคนที่เดินเข้ามาในร้านก็คือมาเฟียชาวอิตาลี ซึ่งมีท่าทางน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านชาลีก็เดินทางไปหาเพื่อนของเขาเพื่อหาวัตถุมาทำระเบิดให้กับเลฟเอีย และหลังจากที่ชาลีกลับไปไม่นาน มาเฟียชาวอิตาลีคนนั้นก็ได้มาหาเพื่อนของชาลี เพราะเขาอะได้ยินมาว่าเพื่อนของชาลีไปตามหาคนที่เอาทองมาขาย และเหมือนว่ามาเฟียชาวอิตาลีรายนี้กำลังตามที่มาของทองอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วในทีมโจรกรรมของชาลีในตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว และพร้อมที่จะขโมยทองมาจากสตีฟ โดยแผนแรกของพวกเขานั่นก็คือให้สเตลล่าไปดินเนอร์กับสตีฟ แต่แผนกลับไม่เป็นดังหวัง สตีฟจำสเตลล่าได้ และสตีฟก็จับได้ว่าสเตลล่ากำลังมาสอดแนมเรื่องทอง และนั่นน่ะทำให้แผนแรกของทีมก็แตกลงทันที จนในที่สุดชาลีต้องเปิดเผยตัวออกมา และนั่นทำให้สตีฟรู้ว่าชาลีเนี่ยยังไม่ตาย และเขาฆ่าชาลีไม่สำเร็จ และในเมื่อชาลีไม่ตายก็แปลว่ากลุ่มนักโจรกรรมคนอื่นๆ ก็ยังไม่ตายด้วยเหมือนกัน และสตีฟได้บอกกับชาลีว่า นายคิดจะให้ลูกสาวของจอห์นเข้าไปเจาะตู้เซฟของฉันอย่างนั้นเหรอ นายรู้หรือเปล่าว่าการ์ดของฉันไม่ได้มีคนเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันเปลี่ยนระบบป้องกันความปลอดภัยทุกสัปดาห์ แล้วฉันน่ะขายทองไปหมดแล้ว และฉันก็พยายามขายทองสองก้อนสุดท้ายที่มี นายจะเอามันไปใช้บ้างไหมล่ะ เดี๋ยวฉันให้ เมื่อชาลีได้ยินดังนั้น เขาจึงโมโหมาก แล้วเขาก็ได้ต่อยไปที่สตีฟจนทำให้สตีฟล้มลง ส่วนสเตลล่าเธอก็รู้สึกเสียใจที่สตีฟมันไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลย กับการที่มันฆ่าพ่อของเธอ แล้วระหว่างนั้นน่ะไลน์ซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ ได้กำลังดักฟังโทรศัพท์มือถือของสตีฟอยู่ ไลน์ได้บอกว่าสตีฟมันได้บอกกับลูกน้องว่ามันจะขนทองในวันพรุ่งนี้ ชาลีก็บอกว่าก็ดีนะ พวกเราจะได้ไม่ต้องเข้าไปเอาตู้เซฟเอง ให้มันเอาตู้เซฟมาหาเรา ร็อบก็เบรกชาลีว่าเราไม่รู้ว่าตู้เซฟมันอยู่กับรถคันไหน ชาลีจึงได้บอกว่า ฉันคิดว่ามันต้องเอาเฮลิคอปเตอร์มาดูความเคลื่อนไหวของตู้เซฟ แล้วรถคันไหนที่มีเฮลิคอปเตอร์ตาม แสดงว่าสตีฟอะเอารถคันนั้นขนย้ายทอง และในระหว่างนั้นเพื่อนชาลีก็ได้โทรมาบอกว่า มีคนกำลังตามหาทองอยู่ นายต้องระวังตัวเอาไว้นะชาลี ซึ่งคนที่เพื่อนของชาลีหมายถึงก็คือ มาเฟียชาวอิตาลีนั่นเอง แล้วร็อบกับชาลีก็ออกไปหาซื้อรถบรรทุก ส่วนทางด้านเลฟไอเขาก็ได้ติดตั้งระเบิดไว้ในอุโมงค์ช่องทางเดินรถ จากนั้นแผนการของแก๊งโจรกรรมก็เริ่มขึ้น สตีฟได้เอารถหุ้มเกราะขนทองออกจากบ้านของเขา และมันก็ได้ดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านทางเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นอย่างที่ชาลีคิดไว้เป๊ะๆ ส่วนทางด้านชาลีนั้นน่ะ ก็บอกให้ไลน์จับภาพรถทุกคันที่สตีฟใช้ขนทอง ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งที่มียางแบนผิดปกติ แสดงว่ารถคันนั้นขนของที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วมันก็ต้องเป็นคันที่ใช้ขนทองอย่างแน่นอน และทำให้พวกเขามีเป้าหมายในการตามรถแล้ว แล้วชาลีก็เริ่มทำตามแผนทันที โดยไลน์ได้บังคับไฟจราจรทำให้รถนั้นติดไปทั่วเมือง และสภาพจัดการจราจรก็ได้วุ่นวายมาก ซึ่งมันเป็นไปตามที่แก๊งโจรกรรมได้ตั้งใจเอาไว้ โดยไลน์ได้บังคับให้รถขนทองไปตามเส้นทางที่ได้วางเอาไว้ จนรถมันติดไปทั่วทั้งเมือง และในจังหวะนั้น รถขนทองของสตีฟกำลังผ่านไปในจุดที่เลฟอายซึ่งเป็นมือระเบิดได้ติดตั้งระเบิดเอาไว้ ไลน์จึงได้ส่งสัญญาณให้ชาลี ร็อบ และสเตลล่าขับรถมินิคูเปอร์เข้าไปในอุโมงค์ที่เลฟไอติดตั้งระเบิดเอาไว้ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะรถไฟกำลังเข้ามาในอุโมงค์ภายใน เก้าสิบ วินาที แต่โชคยังดี พวกเขาได้ขับรถมินิคูเปอร์เข้าไปในอุโมงค์รถไฟได้ทันเวลาพอดี โดยพวกเขาได้ไปจอดรอที่จุดติดตั้งระเบิดเอาไว้ แล้วรถขนทองของสตีฟก็ผ่านมาในจุดที่ติดตั้งระเบิด เลฟไอจึงไม่รอช้า เขาได้ทำการกดระเบิดทำให้รถขนทองของสตีฟนั้นตกลงมาอย่างด้านล่าง จากนั้นพวกเขาก็ได้รื้อซากรถและก็พบว่าด้านในอ่ะมีตู้เซฟเก็บทองเอาไว้ แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้ ตู้เซฟที่สตีฟมันใช้เก็บทอง มันเป็นตู้เซฟที่สเตลล่าไม่เคยเปิดมาก่อน ทำให้เธอรู้สึกหนักใจว่าอาจจะทำงานไม่สำเร็จ ในขณะเดียวกัน ลูกน้องของสตีฟก็กำลังวุ่นและพยายามตามหารถที่หายไป ส่วนทางด้านสเตลล่าก็พยายามเปิดตู้เซฟ แต่ก็พบว่าตู้เซฟอันเนี้ยมันเปิดยากมากๆ แต่เธอก็ได้พยายาม และทางด้านร็อบนักซิ่งก็กลัวไม่ทันเวลา และความพยายามของสเตลล่าก็เกิดผล เธอสามารถเปิดตู้เซฟได้ พวกเขาจึงรีบขนทองทั้งหมดใส่รถมินิคูเปอร์ ชาลีโทรหาไลน์แล้วบอกว่าให้คำนวณทองทั้งหมดที่มี ซึ่งทองทั้งหมดที่พวกเขาปล้นนั้นมีมูลค่ามากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้าน ซึ่งแปลว่าสตีฟมันโกหก มันยังเก็บทองส่วนใหญ่เอาไว้กับตัว และยังไม่ได้ขายทิ้งไป และจังหวะนั้นน่ะลูกน้องของสตีฟได้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามพวกชาลีมาที่อุโมงค์รถไฟใต้ดิน โดยพวกของชาลีได้ขับรถมินิคูเปอร์ที่ขนทองมาเต็มลำผ่านท่อระบายน้ำ ด้วยความที่รถมีคันเล็ก พวกมันจึงวิ่งผ่านท่อระบายน้ำได้อย่างง่ายดาย ส่วนทางด้านสตีฟก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ติดตามพวกชาลี ชาลีเลยบอกให้ไลน์บอกเส้นทางที่ช่วยพาพวกเขาให้หลบหนี แต่สตีฟก็ได้ตามชาลีจนเจอ มันได้เข้าไปขวางรถของชาลี แต่ชาลีได้ขับรถฝ่าออกไปด้านข้าง ทำให้รถของชาลีถูกใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เบียด แต่ก็ไม่เป็นอะไร โดยพวกเขาทั้งหมดได้ขับรถไปที่อู่ของเลส แต่สตีฟก็ได้ตามพวกเขามาติดๆ แล้วสตีฟก็ได้มาเจอกับเลส แล้วชาลีก็โผล่ออกมาแล้วบอกว่า ขอชื่นชมในความพยายามของนาย สตีฟก็บอกว่า แกต้องเอาทองมาให้ฉัน ไม่งั้นน่ะฉันจะฆ่าแก แล้วทันใดนั้นน่ะก็มีชายสองคนคว้าปืนมาจี้สตีฟ และมันก็คือมาเฟียอิตาลีที่ตามตัวเขาอยู่นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ต้องตามก็เพราะว่าเขาเป็นญาติของคนที่สตีฟนั้นฆ่าตอนที่เขาเอาทองไปขาย และสเตลล่าก็ต่อยไปที่หน้าสตีฟ เพราะเธอโกรธแค้นเรื่องที่เขาฆ่าพ่อของเธอ แล้วสตีฟก็ถูกส่งตัวไปให้กับมาเฟียอิตาลี จากนั้นทีมงานของชาลีก็ได้ไปฉลองกัน โดยพวกเขาทั้งหมดนำทองมาแบ่งกัน แล้วแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง The Italian Job ปี สองพันสาม เรื่องราวของกลุ่มนักโจรกรรมระดับเทพที่ปล้นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับถูกหนึ่งในสมาชิกหักหลัง จนทำให้สมาชิกเก่าแก่คนหนึ่งเสียชีวิต พวกที่เหลือจึงพยายามตามไล่ล่าคนที่หักหลังพวกเขา เพื่อปล้นสมบัติกลับคืนมาและแก้แค้นให้กับคนที่เสียชีวิต งานนี้เรียกว่าโจรปล้นโจร การวางแผนปล้นและการป้องกันการโดนปล้นของทั้งสองฝ่ายนั้นทันกันแบบสุดๆ เพราะเคยเป็นแก๊งเดียวกันมาก่อน แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราได้ดูกันไป พวกเขาสามารถแก้แค้นได้สำเร็จ แถมยังได้สมบัติกลับมาอีกด้วย ใครที่ชอบหนังแนวโจรกรรมและละก็ เรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สนุกมากๆ แต่ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Movie for You ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ